ได้แล้ว โอ้โหเจ็ดโลแน่ๆเลยเนี่ยพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย สุดยอดเลยลูกชาย นี่อีกหนึ่งลูกพี่น้อง อืม คนตัดก็เซียน ฮึบ อือหือ ลูกนี้ไม่ธรรมดาพี่น้องไม่ต่ำกว่าแปดเก้าโล ไอ้ทิศยกมาดิ โอ้โห โอ้ยทำไมต้นนี้มีลูกใหญ่จังอะ นู่นอีกหนึ่งลูกครับ
มันเป็นรุ่นแรกกันน้อยครับเลยโตเขา
เอาดูพี่น้องดูปึ๊บ
โตเกินครับ
อันนี้คือโตเกินไซส์
โตเกินไซส์
นะครับโตเกินไซส์ตอนนี้ตัดมาถึงริมคลองแล้วนะครับพี่น้อง ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลย เอาหมดแล้วเหรอ ได้สามลูก แต่ว่าอยู่ด้านบนยังเหลืออีกเยอะนะครับ ยังเหลืออีกเยอะ
โตได้อีกเยอะ
นี่ตอนนี้เยอะเลย ทักทายพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้บ่าวยุทธพาจ้วดอยู่ที่ ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัด จันทบุรีนะครับผมมา ดูการเก็บผลผลิต สวนทุเรียนของน้องเพลินนะครับ ที่พี่น้องติดตามตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึงตอนนี้ได้ตัดผลผลิตแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างที่อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมได้เดินเข้ามาเยี่ยม แล้วก็ได้มีการแนะนำ ให้น้องเพลินดูแลรักษาโรคทุเรียนเพื่อเป็น ตัวอย่างให้กับพี่น้อง ที่เจอปัญหาโรค รากเน่าโคนเน่ารวมถึงท็อปลงนะฮะ ทุกอย่างเลย เราได้นำสารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ด้วยพอดอ แล้วก็ทั้งสิบห้าพอดอมา เนี่ยเอามาใช้ที่สวนนะครับ วันนี้ได้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว วันนี้ทีมงานมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลย นะหนุ่มๆมาเก็บเกี่ยวผลทุเรียนนะครับ น้องเพลินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเพลินทำไมมันตรงนั้นมันลูกใหญ่จังอ่ะ
ได้ครับ
มันมันทำไมมันใหญ่จังเลยนู่นน่ะ
<laughs> อาหารดีครับ <laughs>
อาหารดี ถ้าเกิดอย่างนี้มันถือว่า ถ้าสำหรับเจ้าของสวนคือมันได้ราคาไหม
มันได้ราคาครับ
ได้ราคาใช่ไหม
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างลูกที่ที่กล้องกำลังจะตัดอยู่เนี่ย
ครับ
อันนี้ประมาณกี่กิโล
ประมาณห้าโลได้ครับ
โอ้ห้าโล
ครับ ครับ
ถ้าเจ้าของสวนอยากได้นี่ประมาณไซส์ไหนไซส์นี้ป่ะ
ก็ เอ่ออยากได้ไซส์ประมาณสักสี่โลครึ่งครับสี่โลเพราะว่าจีนเขานิยมลูกเล็กกว่า
ทำไมอ่ะ อ๋อเราส่งออกใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราส่งออก ทีนี้เนี่ยพี่ถามหน่อยทีนี้ โอ้นี่ในลูกนี้โอ้โห
ครับ เนี่ยครับประมาณห้าโล
โอ้ฮัลโหลเดี๋ยวไปดูเราดูกล้องกล้องใจเย็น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 
<laughs>
โอ้ย เอายังสามสี่เลย
เออ
โอ้ โอ้มันใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องดูบรรยากาศไปด้วยกันครับ เอา ฮึบ
เมษาประมาณกี่โลตรงนั้น
โอ้โห
น้ำหนักประมาณ ห้า
ห้า ห้าหกโล เพื่อนพี่มาถามเรื่องไซส์ก่อน
ครับ
มาทางนี้ เราเราส่งออกเนี่ยมันทำไมทำไมชาวสวนถึงอยากได้ประมาณ กี่โลนะ
ประมาณสี่โลครึ่งครับ
สี่โลครึ่งสี่โลครึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะกว่านั้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันมันจะมันจะเป็นติดจัมโบ้ครับลงไม่ชอบจัมโบ้ครับ
ติดจัมโบ้เลยไซส์
ครับ
อ๋อเหรอ
เลยไซส์เกินไซส์ครับจะไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ
ชอบทุเรียนไซส์กลางมากกว่า
อ๋อแต่พูดถึงว่าในเรื่องของการเอาไปไปขายไปจำหน่าย
อ่า ครับ
มันก็คือวัดตามน้ำหนัก
วัดตามน้ำหนักครับแต่ว่า
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเราส่งออกนี่คือ
เขาจะต้องไปดูไซส์อีกทีนึงครับ
ต้องเอาขนาดพอดีพอดี
เออเขาพอด่านพอดีพอดีแต่
อ๋อ นี่เอง แสดงว่าใหญ่ไปก็ไม่ดี
ใหญ่ไปก็ไม่ดีครับ
เล็กไปก็ไม่ดี
เราก็ต้อง ไว้ลูกตามจำนวนที่ว่ามันพอจะเลี้ยง เลี้ยงให้อยู่ตรงตรงไซส์ประมาณสี่โลครึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าเราจะไว้แต่งไว้พอดีพอดี ให้มันสี่โลครึ่งครับ
ครับ
ชาวสวนถ้าเกิดว่าเขาทำไป นั้นชำนาญอะไรเงี้ยครับมันจะ
ครับ
อ่าจะรู้ว่าเราตอนเนี้ยเราจะต้องไว้ผลประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ขนาดต้นขนาดเนี้ยเลี้ยงลูกได้เท่าไหร่
ครับ
ถึงจะออกมาน้ำหนักประมาณสี่โลครึ่ง
ครับ
อ่า สี่โลสี่โลครึ่ง
ทีนี้เนี่ยการที่ลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยมันเกิดจากอะไร สาเหตุหลักๆเลย
อ่าอาหาร อาหารถ้าลูกน้อยมันจะโตเพราะว่าอาหาร ถูก ป้อนไปที่ลูกเดียวอะไรเงี้ยครับอ่า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้แย่งไม่ได้ไม่ได้แย่งกัน
อ่าไม่ได้แย่งกัน คือมันจะเหลือเยอะอาหารเหลือเยอะ
อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดลูกเยอะอาหารที่แบ่งไปมันก็อาจจะน้อย
อ่า อ่ามันจะแบ่ง balance กันไปอย่างเงี้ยครับแล้วจะตกประมาณเท่าไหร่
แล้วอาหารในดินถ้าเกิดไม่เพียงพอมันจะทำอะไรให้กับลูก
ก็ถ้าไม่เพียงพอเลยก็มันก็จะแบบมา มันก็จะลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ลูกเล็กถ้าเราแต่งไว้พอดีแล้วแต่ลูกมันจะเล็กไม่ไม่ได้ไซส์อีกไม่ได้ขนาดน้ำหนักอีก
ครับ อื
อ่า
ม จะเป็นแบบนี้
มันจะจะมันก็จะแย่งกันแล้วมันก็จะบิดจะเบี้ยวไปอะไรเงี้ยมันจะแย่งกัน
ครับ
อ่า
อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ เอาเพลินทีนี้ที่พี่น้องปลูกทุเรียนนี่
<coughs> ครับ
ที่ลูกเขาร่วงพอละลูกประมาณสักเท่า ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่หรือใหญ่กว่านั้นเนี่ยมันร่วงมันมันมีสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรบ้าง
อืม มันมันมีหลายปัจจัยครับ
หลายปัจจัยใช่ไหม
อ่าเราเราก็ต้องมาดูว่าใบเขา รัดใบหรือเปล่าอ่าพื้นฐานใบเก่าเขาดีไหม
ครับ
พื้นฐานใบเก่า หนาไหม อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมีมีผลต่อการหลุดร่วงทั้งหมดเลย
ครับ
อ่า
ก็หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ของสวน
อาหารอาหารพอไหม
ครับ
ฮะ
ของอาหารพอไหมด้วย
อ่า ถ้าไม่พอก็แย่งกันแล้วมันก็จะ อ่าเหมือนว่าอาหารไปป้อนที่ลูกนู้นลูกนี้ไม่พอเงี้ยมันก็
ครับ
แย่งกันไอ้ลูกไหนถ้าเกิดแพ้เขามันก็จะร่วงไปเงี้ยครับแพ้
อืมแพ้
เกิดการแพ้
ครับผม แล้วของของเพื่อนเนี่ยมีร่วงเยอะไหม
ไม่ค่อยครับเนี่ยพี่ลองดูไม่ไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ไม่ค่อยเนาะ ไม่ค่อยมีนะครับ
ถึงถึงว่าจะเนี่ยผมแตกใบอ่อนเนี่ยความจริงมันก็จะหลุดร่วงไปบ้างแล้ว
อ๋อนี่ ไม่ลูก อันนี้ก็จะมีการแตกใบอ่อนด้วย เมื่อสักครู่นี้เพลินพูดถึงเรื่องใบมันคือยังไง
ก็คือถ้ามันแตกใบอ่อนอย่างเงี้ยพี่ อ่า
มันดีไหม
มันมันมันไม่ดีครับคือมันจะทำให้ลูกอ่าร่วงเมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อน
อ่า
เมื่อก่อนคือยังไง
เป็นเมื่อก่อนปีก่อนปีก่อนๆที่ว่า เอ่อผมยังไม่เคยใช้ สารบำรุงดินน้ำหมักอะไรเงี้ยครับ
อ๋อจุลินทรีย์
ครับไม่เคยใช้จุลินทรีย์
อ๋อวันนี้คือเพลินกำลังเปรียบให้เห็นว่าถ้าเกิดเราใช้ยังใช้วิธีการเดิมๆคือใช้
ถ้าเกิด
เอ่อ
อ่าอยู่ใกล้ต้นไม่ได้ครับแบบนี้อยู่ใกล้ต้นไม่ได้เลย
เคมี ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหลุดร่วงใส่หัว
จริงเหรอ
<laughs> ครับ แต่แต่นี่ก็ไม่เห็นการร่วงก็มีบ้างครับถ้าถ้าจะบอกว่าไม่มีเลยมันก็จะมีบ้าง
อ๋อ ครับ
แต่มันก็เกิดการที่ว่ามันแพ้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมแต่นี่ขนาดนี้ไม่มีปัญหาครับ
เอาต่อ เอาต่อซิเมื่อกี้นี่เพิร์นบอกว่าตอนนี้เพิร์นยังไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดินกับจุลินทรีย์ทั้งสิบห้าพอดอนี่
อืม
ก็จะมีอาการร่วงแบบนี้
ครับ <laughs>
ใบอ่อนมันแตกมาทำไมเพิร์นไม่กลัวตอนเนี้ย
ก็มันไม่ก็มันไม่เห็นร่วงครับมันก็เลยไม่ไม่ได้กลัว <laughs> มันมัน
เพราะมันเกิดจากอะไรพอรู้ไหม
มันก็เกิดจากอาหารมันพออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันทำหน้าที่ของมันเองจุลินทรีย์
จุลินทรีย์เนาะ
อ่า
อ๋อถ้าเกิดแตกมาแบบนี้เพิร์น
ทำหน้าที่ของเขา
ตอนนี้เพิร์นดีใจไหมหรือว่า หรือว่าไม่ดีใจ
ดีใจครับเพราะอย่างน้อยอ่าถ้าถ้าเกิดแตกมาได้คือต้นเราอ่ะ
เอ้า
มีอาการรากเดินแล้วก็ไม่เป็นท็อปแน่นอน
มันมีอยู่สองกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราใช้ยังใช้เคมีเหมือนเดิม
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามีการแตกใบอ่อนแบบนี้
ร่วงหมดเกลี้ยงต้น
ร่วงหมดเกลี้ยง
อ่า
อ๋อ พี่น้องจะกลัวคือเพิร์นเล่าให้ฟังแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าณเวลานี้คือเพิร์นใช้สารปรับปรุงดิน
ร่วงหมด อ่า
แล้วก็ทั้งสิบห้าพอดอ
อ่า
ถ้ามันแตกใบอ่อนแบบนี้ หนึ่งคือลูกไม่ร่วง
ลูกไม่ร่วงครับ
ขอให้ออกมาเลยใบอ่อนก็ออกมา
อ่า แล้วมันพ้นท็อปด้วยคือคือ
อ๋อ เหรอ
คือรากเดินรากแตกเนี่ยมันพ้น บ่งบอกได้ว่าทุเรียนเราอ่ะมันฟื้นคืนแล้วมันก็ไม่เป็นท็อปแน่นอน
ครับ
อ่า
อ๋อ อันนี้ พอมาใช้จุลินทรีย์ปุ๊บเนี่ยคือสัญญาณดีเลยว่าแตกใบอ่อน
ครับ
ลูกก็ไม่กลัวร่วงอีก
อ่าอ่าพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวตัดลูกหมดต้นก็ไม่โทรม
อ้าว เพราะว่าเขามีใบ
อ่าเขามีใบสำรองของเขาอ่ามีใบมงข้าวเลี้ยงอีก
หม้อหุงข้าวเลี้ยงอีก โอ้ นี่ อ่ะ
แต่ใบเก่าก็จะหลุดร่วงไปบ้างเพราะว่าอ่าอย่างใบหมดอ่าหมดอายุของเขาไปแล้วก็ใบที่ผมบอกว่ามันมีลักษณะอาการที่ว่าอ่าเป็นแบบนี้
หมดอายุของเขาไป ครับ ครับ
คือ คือ มันมี การตกตะกอนของธาตุอาหารที่ผมใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนที่ผมยังไม่เจอของอาจารย์นะครับ
ครับ
อ่ามันตกตกตะกอนของธาตุอาหาร
อืม ครับผม นะ
แล้วทำให้ใบแบบ ไม่ใสอ่ะ
ไม่ใสเนาะ
<laughs> อ่า
ไป เราไปดูตรงไหนต่อที่ว่าอาจารย์วันนั้นอาจารย์เข้ามาเยี่ยมชมต้น แล้วพี่น้องจะได้ติดตามต้นที่ ได้เห็นได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ
อ่า
ฝั่งนี้ก็คืออายุหลายปีเหมือนกัน
ประมาณสามสามสิบ
โอ้ดกลูกดกนะเพื่อน
ครับ
นู่นน่ะ
ฮะ
เต็มต้นเลย
ครับ
อันนี้สามสิบปีขึ้นนะครับ ต้นไหนนะที่อาจารย์
ต้นต้นต้นมา
อ๋อต้นนี้ด้วย ต้นนู้นด้วยนะ
อ่าต้นเน้นด้วย
ต้นนู้นพี่น้องเห็นไหมแดงๆนั่นนะนั่นนะครับต้นนั้น ลูกก็มีแต่ใบใบแตกมาแล้ว
อ่า
ยอดแตกออกมาเต็มเลย นั้น
เดี๋ยวผนังเซลล์
ไหนดูต้นไหนก่อน
เลี้ยง แผ่ขยายเดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่ของเขาได้ครับ
ถ้าอย่างนี้เพลินเดินมาเห็นนี่ก็คือ
เดี๋ยวก็จะหายเหลือง
ยิ้มเลยไหม
ก็ยิ้มได้ครับยิ้มได้
ยิ้มได้
ยิ้มได้เพราะเนี่ย
อ๋อนี่นี่เขา
เรามันร่อน
อ๋อนี่เขาทำมาหนังเซลลอน แต่ก่อนมันร่อนบ่
มันมันจะเยิ้มเยิ้มเลยครับ
เยิ้มๆด้วย
อ่ามันจะเยิ้มเยิ้มแต่
ไม่ร่อนแต่เยิ้มอีกต่างหาก
ครับ
แต่ตอนนี้คือร่อนออกมาเลย
อ่าร่อนออกมาเลยครับ
นี่พี่น้องเนี่ยผนังเซลล์
แล้วมันจะแห้งแผลจะแห้งหมดเลย
นี่ครับร่อนมาแบบนี้เนี่ยเขาสร้างผนังเซลล์ขึ้นมาใหม่นี่ครับ นี่อันนี้ต้นนี้ที่พี่น้อง เรียนรู้กับอาจารย์นะครับ นี่ผนังเซลล์เริ่มแตกนี่เพลินเนาะดู
ครับครับใช่
นี่เริ่มออกมาแล้วนี่
อ่ามันแผ่จนแบบว่าดัน ดันแล้วแตกเป็นร่องเลยครับ
ครับ ต้นนี้ก็ไม่รู้กี่เข็มนะพี่น้องเพียบเลย
<laughs> เพียบ <laughs> รอยแผลรอยรอยรอยฝังเข็ม
นะ รอยแผล ครับ ไปดูต้นนั้นอีกป่ะต้นนั้นนี่ชัดเจนอีก
ครับ
เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูว่า
อันนี้ก็ พื้นที่เหลือน้อยแล้ว แล้วก็ใบกลับมามีสีดำเข้มขึ้น
อ๋อนนแตกใบอ่อน
ครับ
ใบเริ่มกลับมานี่สัญญาณดีแล้ว
สัญญาณดีแล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ยพูดเลยว่าไม่เจ็บเนี่ยมาดูสวนเพลินนะ
<laughs>
นี่ชัดเจนเลยดูพี่น้องแดงเต็มเลย
นี่อันนี้รัดแล้ว
แต่ผนังเซลล์เริ่มมาแล้ว รัดมาแล้ว
รัดมาแล้วปูดมาแล้ว
ครับปูดออกมานี่เนาะ ยิ้มได้เลยเนาะเพลินเนาะ
ยิ้มได้เลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ดูความคืบหน้านะครับพี่น้องที่บ่าวยุทธมาติดตามกับ
รัดเป็นทางเลย
น้องเพลินให้พี่น้องได้รับชมกัน ว่ามันมีความแตกต่างยังไงแต่เผื่อพี่น้องได้ติดตามดูยังไม่ได้ เห็นการอัปเดตเราก็จะได้ให้พี่น้องได้ดูอันนี้ก็ใส่ทั้งฟอสโฟทิบไลท์
<laughs> ครับ อ่า
รวมถึงสารปรับปรุงดินแล้วก็พ่นด้วยน้ำหมักพูดง่ายๆว่ามาสามสามอย่างเลย นะครับแล้วก็มีต้นนั้นที่ออกลูกอีกเต็มเลยนู่น
อ่าครับ
เต็มเลยเนาะเพื่อน
เต็มเลยครับอันนี้แต่งไว้พอดีพอดี
แต่งไว้พอดีพอดีนี่เอา
<laughs>
ยิ้มได้อะพี่น้อง เนี่ยครับนู่นน่ะลูกเต็มเลย โอ้โห
แต่ก็มีแพ้ไปบ้างครับแต่เดี๋ยว
เนี่ย
ต้องปลดออกนิดนึง
ต้นนี้พี่น้องเวลาพี่น้องมาอยู่สวนนี้ฝั่งด้านนี้ของน้องเพลินเนี่ยจะมองเห็นแดงเต็มเลยนะครับนี่คือตอนที่เรารักษาที่ยังไม่เจอจุลินทรีย์ตอนนี้เราเจอจุลินทรีย์แล้วเนี่ย
อ่า ไม่ได้ทาอะไร
ไม่ได้ทาแล้ว
ไม่ได้ทาแล้วครับ
ไม่ได้ปาแป้งแล้ว
ไม่ได้ <laughs> นะครับ
เลยสงกรานต์
ผนังเซลล์ก็แตก
<laughs> ผนังเซลล์แตกออกมา ไปไปดูต่อ
อ่า
นะครับให้พี่น้องได้อัปเดตไปด้วยกัน นี่ครับ มันก็เนี่ยดินก็เริ่มดีเริ่มเดินมีกลุ่มสีเขียวๆแต่กลุ่มไตโคโดมา
อ่าแต่นี่ผมเอาเออมาตินมาเติมนิดนึงเพราะคือมันมันเป็นอ่าที่ขังของน้ำ
มา อ๋อ
เราก็จะต้องกำจัดเออ เออบริเวณที่เป็นจุดอ่อนของของสวนเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นเพลินมีความกังวลในเรื่องของน้ำที่ไหลลงบ่อ
อ่า ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่กังวลแล้วครับอ่าเดี๋ยวเขาทำหน้าที่ของเขาเอง
ไม่กังวลแล้ว เพราะว่าอาจารย์แนะนำบอกว่า
<laughs> เดี๋ยวมันก็ไหล ลงไปเองครับแค่เราเติมข้างบนเนี่ย
ผม คือเราเติมตรงนี้พี่น้องน้องเพลินก็จะเติมจุลินทรีย์
อ่า เติม เติมในโคนเนี่ยครับ
แล้วน้ำ เขาก็จะไหลรวมที่แหล่งเอง
ครับเดี๋ยวก็จะไหลลงไปในสระ
แล้วจุลินทรีย์เขาจะบำบัดเอง
ครับ
อาจารย์ก็เปรียบเทียบให้น้องเพลินเห็นว่า บำบัดนะน้ำเสียทิ้งก็ต้องบำบัดก่อนโดยการใช้จุลินทรีย์ นี่ครับผมให้พี่น้องได้เห็น
เนี่ย หลากแตก
ไหน
ดีครับเนี่ย
อ๋อรากตะกะตรงนี้เต็มเต็มเลยนี่
อืม หลาก
ถ้า พี่น้อง มีความชื้น ให้เพียงพอ ในการให้น้ำเพียงพอเนี่ยรากที่เขาหาหาหาอาหารเขาก็จะดูดซึมไปได้เยอะเนาะ
ครับ
ยิ่งความชื้นมากเท่าไหร่ อาหารเขาจะได้เยอะเท่านั้น
เอ่อคนนี้ประสบปัญหาคือ
คือ
ตอนนั้นดอกไม่ออกครับทำยังไงอ่าก็จะมีบ้างที่ฟาว
ดอกไม่ออก ครับ
แต่ต้นยังอยู่ผม เดี๋ยวปีหน้าก็อ่า
ก็ไม่เป็นไรปีหน้าเราใหม่
ปีหน้าเอาใหม่ได้
เรารู้เรารู้วิธีการแล้ว
ครับ
เออ
<laughs>
พอรู้วิธีการแล้วเราก็ นับหนึ่งใหม่
ต้นเนี้ยที่เคยเป็นท็อปแล้วก็ ผมเอายอดออกแล้วเลี้ยงเลี้ยงข้างล่างมาใหม่แต่เดี๋ยว อ่า ปล่อยให้รัดขึ้นไปใหม่
อ๋อ อ๋อตัดตัดตรงปลายออกเลย
อ่าฮะเดี๋ยวแต่ง
มันเป็นท็อป
ใช่ครับ มันเป็นท็อปก็อยู่กลางต้น
แต่ใบ ทีนี้ใบออกมาเนี่ยใบสวยนะนะ
<laughs> ใบครับ
ใบสวยเลยนะ
สวยสวยสวยรัดสวยอะ
ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นท็อปเนี่ยเพลินใส่กี่กิโลนี่
โอ้ก็
เยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะเยอะต้นไหนที่ที่ว่าเป็นโรคเนี่ยผมใส่เยอะเลยพี่
ทีนี้ในการใส่ของเพลินเนี่ย ใส่สารปรับปรุงดินเนี่ยเพลินใส่เฉพาะจุดหรือว่าเพลินใส่ทั่วเลย
ใส่ ใส่บริเวณที่ว่า อ่าหลากออกหากินนะครับ
อ๋อ
บริเวณทรงพุ่มว่างั้นนะบริเวณทรงพุ่ม
อืมพอลากไปถึงตรงไหนเราเราก็ปรับประมาณเอา
อ่าครับ อ่าก็เนี่ยครับเอ่อตรงพุ่มมันอยู่ตรงนี้
ครับ
เราก็ใส่บริเวณตรงเนี้ยครับเนี่ย
อืม
วัดอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อ่า แต่ความจริงแล้วอ่ะมันออกเป็นไกลอาจจะออกไปอ่าไกลกว่านี้ครับ
ไกลกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรามีกำลังเราก็ใส่ได้
แต่เรา อ่า ถ้ามีกำลังใส่ได้ครับ
ครับ
แต่น้ำมันเหวี่ยงไม่ถึงด้วยครับผมก็ต้องเอาบริเวณที่ว่าน้ำเหวี่ยงถึง
อ๋อ
เออ
เพื่อประโยชน์สูงสุด นะครับไป ไปดูต้นที่เพลินมีความภูมิใจนะ ต้นที่เรา
อ่าต้นต้น <laughs>
เริ่ม อีพี แรกในการ ร้อยเรียงเรื่องราวสวนของน้องเพลินให้พี่น้องได้ชม เพลินบอกว่าสวนต้นนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอปุ๊บก็คือไปแน่นอน
ไปแน่นอนครับ <laughs>
นะ แล้วก็วันที่อาจารย์พจน์มาก็พามาดูต้นนี้แหละ
ต้นนี้ครับ
นี่ ต้นนี้มีตำนาน
<laughs>
<laughs>
ใบ กลับมาดำล่มแล้วครับตอนนี้
กลับมาดำต้นนี้นะพี่น้องจำได้นะครับ นี่
ล่มแล้วครับ
นี่โอ้โหกลับมามีชีวิต
<laughs>
มีลูกให้เราเห็น แต่ก่อนก็คือแบบ
มันจะไปนะครับเหลืองใบมันออกเหลืองเลย
จะไปแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้องดู นี่ฟอสโฟร่องรอยฟอสโฟยังคงอยู่
นี่ครับ
ดูผนังเซลล์ยังแตกออกมาให้เห็นแล้วเนี่ยเพื่อน
อ่า
นี่
ครับอืม
นะ สัญญาณดี ปลอดภัย
อ่า
ไม่มีโรค
ครับ
ดินก็เริ่มดี รากก็เริ่มโผล่โอ้โห
<laughs>
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจครับ
ชื่นใจ หลังจากที่ดูแลรักษาเขาได้ ต่อไปเขาก็จะ เขาเรียกอะไรก็จะส่งผลให้กับเรา
เดี๋ยวปีหน้าเขาก็มีลูกเยอะได้
ใช่ไหม
ครับ
ไว้ลูกเขาได้อีกขอให้อาหาร
ไว้ลูกเขาได้อีกแต่นี้ก็พอได้บ้างครับ ไม่น้อยนะ
อืม
ไม่น้อยไม่น้อย
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันครับ
เออ
พอค่าปุ๋ย
เอาต้นต้นต้นนี้เอาต้นนี้เพลิน
เลี้ยงตัวเองได้ครับ ครับ
ต้นนี้เพลิน เอาที่เพลินบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ถาม ในเรื่องของค่าปุ๋ย พอได้ค่าปุ๋ยคืน เอาพี่น้องนับด้วยกัน
<laughs>
เพลินนับให้ดูหน่อยว่าต้นนี้มีกี่ลูก
โอ้เยอะครับนับอาจจะไม่ถ้วนได้ครับมีลูกเล็กลูกใหญ่มีครับ
เดี๋ยว
หนึ่ง
เอาใหญ่ๆก่อนหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดเอาเฉพาะลูกใหญ่นะ
ครับ
สิบแปดเอาสิบแปดลูก ยังเหลือลูกเล็กอีก
อ่า
สิบแปดลูก ถ้าตีเป็นรายได้อะเพื่อนต้นนี้เอาต้นนี้อย่างเดียว
โอ้ก็หลายพันอยู่ครับ
หลายพันอยู่
หลายพันหลายพัน
หลายพันทีนี้การดูแลต้นนี้
<laughs>
<laughs> รวมแล้ว
ไม่ไม่ถึงพันครับ <laughs> อ่า
ไม่ถึงพัน นะ
ไม่ถึงพันครับ
พี่น้องคิดพิจารณาเอา
<laughs>
นะครับ
ขอให้อยู่อย่างเดียว <laughs>
ขออยู่อย่างเดียวเขาจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับส่วนต้นนู้นก็เหมือนกันนะพี่น้องพิจารณาดูหลังจากที่บ่าวยุทธได้นำเสนอ ร้อยเรียงเรื่องราวสวนของน้องเพลินที่อยู่ทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีให้พี่น้องได้เห็นตั้งแต่ อี พี แรก จากสวนที่ ป่วยเป็นโรคจนถึงณปัจจุบันฟื้นฟูขึ้นมา ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพลิน เอาภาพโดยรวมของเราเลย
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดยรวมโดยรวม
ถามความพอใจเพลินเป็นไง
โอ้พอใจอย่างมากเลยครับเพราะว่า อ่า ถ้าเกิดว่ามันตายอ่ะ เรา
นับหนึ่งใหม่เนาะ
นับหนึ่งใหม่เรา เรา
ต้อง
เราจะเอาอะไรมาเลี้ยงตัวเองใช่ป่ะ เรา
อืม กว่าต้นเล็กๆจะเติบโตให้ผลผลิตเนาะ
ใช่ครับ ว่าว่าจะมีลูกได้โอ้โหเราต้อง
อ๋อ
หมดอีกเท่าไหร่กว่าที่ต้นใหม่จะเกิดขึ้น
ครับ นี่
ถ้ามันอยู่ไอการลงทุนแค่นี้มัน
ครับ
น้อยมากครับ
แล้วมันได้ความยั่งยืนด้วย
เออได้ความยั่งยืนด้วย
ได้จุลินทรีย์อยู่เต็มพื้นที่ของเราด้วย
เออ ใช่ครับ
นะครับทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเคมีเหมือนที่อาจารย์บอกเพลินก็นำมาประยุกต์โดยการหมัก
เออ
กับสารปรับปรุงดินให้จุลินทรีย์เขามีการกินแล้วก็ย่อยสลายเนาะ จะได้ไม่ต้องมีอะไรที่มันหลงเหลืออยู่
บางคนบอกเอาครั้งจะใส่ครั้งสองครั้งแล้วแล้วให้ฟื้นเลยหรือ
นะครับ
หรือจะแบบ ให้มันทันตาเห็นอะคือคงคงไม่ได้ครับบอก
ครับ คงไม่ได้เนาะ
คงไม่ใช่แนวทาง แบบนี้ครับเพราะ
ต้อง เหมือนที่อาจารย์บอกว่าต้องให้เวลาเขา
ต้องให้เวลาเขา
ใจร้อนไม่ได้
ทำงาน เออ
อืม
เหมือนให้เขาไปปรับตัวปรับ สภาพแวดล้อม
ครับ
ปรับทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาดีเองส่งผลโดยการที่ว่าเราเห็นเอ่อต้นไม้
ครับ
เราเป็นปกติ อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่พี่น้อง
ถึงถึงเวลารัดใบอ่อนอ่ะรัดใบอ่อน
ครับ
ถึงเวลามีลูกมีดอก
ครับจริงๆพี่น้องทำสวนทุเรียนเนี่ยก็คือในเรื่องของรายได้ราคาถึงได้แพงแต่ในเรื่องของการดูแลพี่น้องก็ต้อง
ครับ
ใส่ใจดูแลเขาให้ถูกต้องถูกวิธีวันนี้เพลินก็เดินทางมาถูกต้องถูกวิธีแล้ว
<chuckles>
นะเดี๋ยว
ครับ
เราไปดู
เนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยพี่ตอนนี้เริ่มเริ่มแทง
ฮะ
ใบมาแล้วแทงใบมาแล้ว
เอาแทงยอดอ่อนอ่าเริ่มเริ่มมีมาแล้วเริ่มรัดมาแล้ว
เออ เออแสดงว่า
ก็จะเป็นจังหวะของเขา
รากเขาเนี่ยอ่า อ่ายอดกับรากอ่อนเนี่ยคือเหมือนกันครับเราถ้าเรามีการเขามีการแตกใบอ่อนเขาก็มีการรัดใบ
อื
เออเหมือนกัน
ม ครับผม
รากกับยอดอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ่า
นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตของเราว่าวันนี้เก็บมายังไม่หมดนะ
<chuckles> ยังครับยัง
ตอนนี้มีพี่น้องมารับแล้วไปดูกันว่าเท่าไหร่ไป
<chuckles>
ตอนนี้เริ่มน้องทุเรียนเริ่มจะออกสู่ท้องตลาดแล้ว
อย่าปล่อยหลุดมาทางนี้นะ
อ่า
<laughs>
ไปดูดูตรงนี้หน่อยเพื่อนไป
ครับครับ
อันนี้คือจะเอาไปตลาดใช่ไหม
จะไปตลาดครับ
ไปตลาดนะครับ
อ่า
โอ้แม่ยิ้มใหญ่เลย นั่นนี่ คุณแม่ยิ้มใหญ่เลยนะวันนี้ คุณแม่แอบมาดูนะ
<laughs> เออ
ตอนแรกแม่บอกว่ายังไงนะเพื่อน
<laughs>
ฮะ
ตายแน่นอน
แม่บอกว่ายังไงนะ ตายแน่นอนใช่ไหม
<laughs>
เออแต่วันนี้ดูพี่น้องจากวันที่บ่าวยุทธมาครั้งแรกนะคุณแม่บอกว่าโอ้ตายแน่นอนแต่มาครั้งนี้ดูพี่น้องดู ฟื้นฟูแล้วเป็นยังไงนี่ครับ อันนี้ประมาณกี่ตันเนี่ย
ประมาณ ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงครับยังตัดไม่หมดครับเรา
ยังตัดไม่หมดนะกำลังทยอยมา
ครับ ครับ น้ำหนักดี
น้ำหนักดีเลยแม่ มามาพูดให้พี่น้องฟังหน่อยเร็ว แอนแอน
<laughs>
นะครับ เอาดูเพิ่นหยิบมาให้พี่น้องดูสักลูกหน่อย
โอ้ตอนนี้
นะยกไม่ไหวอันนี้พี่น้องดูผลผลิตจาก
ครับอ่าเดี๋ยวเราชั่งกิโลให้ดูเลย <laughs> มีครับมีกิโล
ชั่งกิโลหน่อยไหม มีมีมีดูกัน ต้นนี้เอ้ยลูกนี้ ทายในใจก่อนคิดว่าเท่าไหร่
มีติดห้าครับ
มีติดห้าอ่ะ มาดูกันนะครับพามพามพาม
อ่าไม่ถึงโอเคไซส์กำลังสวยนะครับอย่างเงี้ย
สี่โลครึ่ง
อ่า สี่โลครึ่ง
นี่สี่โลครึ่ง
อ่า
ไซส์กำลังสวย นะครับ
ฮะ ลูกแป้นลูกไหนอ่ะ
นี่ ครับ โอ้โหลูกสวยๆลูกล่างนี่เหรอใหญ่ๆนี่เหรอ อ๋อ
โอ
แม่อยากดูลูกนี้นะครับ
้ อุ้ยเกินนี่เกินไซส์
โอ้ย สวยสวยงามเกินไซส์แต่ดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่
หกโลครึ่ง
ปึ๊บ หกโลครึ่ง
เออ ครับผม
พี่น้องครับ นี่ก็คือรายได้
หกโลครึ่ง
นะ รอมาทั้งปี นะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เนี่ยถ้า อย่างเงี้ยสวยครับเนี่ยกำลัง
นี่สวยนี่ไซส์นี่สวย ปั๊บโอ้มีไซส์สวยๆนั่นเลย
เนี่ยครับกำลังพอดีเลยกำลัง ตลาดต้องการ
นี่พี่น้องสี่โลนี่ นี่ครับ สี่กิโล
ตลาดกำลังต้องการครับแบบนี้
นี่คือรอมาทั้งปีนะเพลินนะ
ครับ
รอมาทั้งปี นะครับกว่าจะยิ้มได้เพราะว่า เครียดมาทั้ง เกือบทั้งปีเหมือนกัน
อ่าเครียดเครียดเครียดครับบอกเลย
นะ เครียดมาทั้งปีเหมือนกันก่อนที่จะมา
เครียดเครียด
เจอจุลินทรีย์ทั้งสิบห้าพอดอของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
ฟื้นกลับคืนมาได้พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ละไอ้ สีน้ำเงินคุมไว้นั่นก็คือสารปรับปรุงดิน
ครับสารบำรุงดิน
เตรียมที่จะฟื้นฟู
หมักไว้เพราะว่าแก๊สมันออกอ่า
หมักไว้แล้ว นะ
แบบคุมไว้เพราะเดี๋ยวแก๊สออกแล้วเดี๋ยว <laughs> แสบตา
นี่ครับ ก็หมักเตรียมความพร้อมไว้ มา คุยหน่อยถือว่า วันนี้ถือว่ายิ้มได้ไหมหลังจากที่เราเห็นผลผลิต
ยิ้มยิ้มได้เลยครับยิ้ม ยิ้มแบบ กว้าง
ยิ้มกว้างเนาะ
ครับ
ถึงมันจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต้องกว้างกว่านี้อีกเยอะนะครับ
บางกว่านี้แน่นอน นี่เป็นคือการเริ่มต้นเราใช้มาแล้วกี่เดือนนะ
ครับ สี่เดือนครับ
สี่เดือนเนี่ยพี่น้องสี่เดือนแล้วก็พาพี่น้องไปดูแล้วว่า สัญญาณของต้นเป็นยังไงใบเป็นยังไงการฟื้นฟู จากที่ป่วยกลับมาแล้วเป็นยังไงวันนี้ก็ร้อยเรียงให้พี่น้องได้เห็นแล้วจนถึงการตัดผลผลิตมีดแรก
ใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยวก็จะมีมีดต่อๆไปเดี๋ยววายุจะมีโอกาสมานำเสนอให้กับพี่น้อง
มีแรก อ่า
ได้รับฟังและรับชมกันต่อไป
เพราะเพราะรุ่นนี้อาจจะน้อยนิดนึงครับน้อยน้อย
เนาะ อ๋อเอา ถ้าเกิดพี่น้อง อยากมาเยี่ยมชมแปลงสวนหลังจากที่เห็นแล้ว เข้ามาเยี่ยมชมได้ไหม
ได้ครับเชิญอ่า
เข้ามาที่ไหน
อ่าเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าบ้านน้ำโจรครับ
ครับ
หมู่หนึ่งตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
ครับ
นะครับผมถ้ามาที่นี่จะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับเพื่อน
ก็ มาเรียนรู้เรื่องโรคครับเรื่องโรคที่ว่า
โรคที่มันเกิด
อ่าแล้วก็ การรักษา
ครับ
ขั้นตอนยังไงอะไรอย่างเนี้ยครับก็คือว่า
ครับ
อ่าผมก็จะ บอกได้ว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นแผลอย่างนี้
ครับ
ทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็จะได้เห็นตัวอย่าง
ประมาณนั้น ให้ได้เห็นตัวอย่าง
ของจริง
ของจริง
รักษาจริงๆ
รักษาจริงๆ
เกือบตายจริงๆแล้วก็จะได้ฟังจากเสียง
<laughs> เกือบตายจริง
คุณแม่นะ ที่บอกว่าตายแน่นอนตอนนี้คือยังไงแม่
<laughs> ว่า ตายแน่นอน
รอด รอดแน่นอนนี่คุณแม่นะครับก็รอดแน่นอนนะครับผมอ่ะถ้ามีโอกาสพี่น้องอยู่ใกล้นะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน ใช้จุลินทรีย์ทั้งสิบห้าพอดอไปด้วยกันนะครับผมหรือไปไม่ฮอดจอดไม่ถึงสามารถโทรมาปรึกษาได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ที่เบอร์
ศูนย์แปดสี่สามสี่เก้าห้าเก้าสี่สาม
ครับ ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์แปดสี่สามสี่เก้าห้าเก้าสี่สาม
ครับผมถ้าเกิดอยากชิมทุเรียนไปชิมที่ไหน
ครับ เอ่อ
มาชิมที่นี่
มาชิมที่นี่เลยครับ <laughs> ถึง
ครับผมนั่นคือน้องเพลิร์นนะครับผู้ที่
อ่า
ผู้ที่ใช้แล้วก็อยากแบ่งปันให้กับพี่น้องแล้วก็เจอปัญหาจริงๆแก้ไขจริงๆวันนี้ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษา
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะผมเจ้าของสวนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับครับสัวัสดีครับ
บ